สาม
สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุคนครับ สวัสดียามค่ำครับอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์
ตัวนี้ซื้อไว้จาก
ก็บอกให้ข่อยซื้อหกอันข่อย
1997 ครับ
แล้วไป
ก็ซื้อหกอันตัวเนาะ
จะ
ข่อยไม่ลืมความเลยลืมความโดน
ความคืบหน้าของรถแห่อุบลสายัณต์ซาวด์1997นะครับหน่วย2ตอนนี้คืบหน้า
12 12หรอ
มาถึงตอนนี้นะครับนี่
ตัวนี้ก็ได้เอา
กำลังออกแบบ
หาตัว
เวที
ตัวนี้ก็ได้เพราะ มันจะทำหนักตัวสี่ตัวที่เราหนัก
ติดรถแห่
แต่หลอกหวานขัด
เวทียื่นออกมาให้นักร้องแดนเซอร์
ตัวนี้แค่ ล่องมันตัวครับไม่มีตัวนี้ลงไป
เต้น นะครับ
ตัวเดียวกับพ่อตัวนี้
วันนี้ออกแบบโดยท่านอาจารย์สายัณครับวันนี้ออกแบบเอง
ห้าตัวครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี FC สันแซ่กันทุกท่านนะครับตอนนี้เรากำลังทำอะไรก็ไม่รู้หาเหี่ยวอะไรกันครับผมตอนนี้ทางออกไปนะครับเราจะใช้ไฮดรอลิกนะโอ้ไฮดรอลิกครับผม
โอ้ไฮดรอลิกบ่เนี่ย
โอ้ยออกแบบ ตัวนี้ออกแบบมาโดยวิศว
จะว่ายังวิศวกร
กะมาก่อน
เอาไปยัง
โอ้
จอเลยอาจารย์แน่นอนเพราะว่าแน่นอน
ไปอะไร
เสร็จแล้ว จอสี่ตัว
สองคู่
เอาวัดก่อนสิจอตรงไหนเอา
140
อันนี้ได้อยู่ไหนอยู่
ครับทีมงานเราร่วมด้วยช่วยกันวันนี้โอ้หลายคนหลายผูหลายตา
อยู่เอานี่ก็อาจารย์จะบอกอีกสองหูมัน
พี่ ม่อนแก้ว เมื่อนี้อาจารย์ตักมาทำงานอยู่เลยครับเด้อนี่เลยอาจารย์ตักมาทำงานแล้ว บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาหลายมือเลยอาจารย์ตักแล้วมาเห็นงานอยู่เด้อ หอยยังคอยไปถิ่มเลยบันได ทางลงไปเลย อย่าไปถิ่มเลย นี่บันไดต้นไม้เบาเอาตัวนี้บันไดนี่ บันไดนี่บันได นั่งร้านเดียวที่สัน
เอามาสองเส้นข้างนอก
ครับวันนี้อาจารย์ตักกี้ ลูกหลักของพ่อครับวันนี้ทำงาน
โอ้ ใช่
หมายคือว่าขึ้นรถเอาไปใส่อยู่นี่
ไม่ขายดิ
มันหกโอ้ยขึ้นรถ
เอาละครับลูกแรกเรามีพลังแรงม้ากันเยอะกันเลยทีเดียวนะครับแรงม้าครับแรงมากครับวันนี้ลูกสูบ ติดแค่2ลูกนะครับผม เอาเป็นบอลลูกเท่านี้ แล้วก็ฝากด้วยนะครับรถแห่อุเซซ่า1997ครับ
เนี่ย
รถคันนี้เสียละเลือดรู้ว่าร่างกายเนี่ยเพราะว่าสร้างห้องมาแต่ไต่คุณได้ครับไต้หวันบอกครับว่าไต่หนูครับผม
ช่างอ้วนช่างอ้วนครับช่างอ้วน
วันนี้เราไปแขกรับเชิญนะครับผมอาจารย์ภาวะ นี่ภาวะ นี่เขาไม่ได้ภาวะกับไม่ได้เลยนี่ พอมาพอดีเขาแก่เมาเลยดิปุ๊บ พอดี
กับเปลี่ยนแมสใหม่อย่างดีเลยใส่
เอาไปเดิน นี่มึงพ่อ
บอกแล้ว
พ่อแล้ว
นี่นะครับ
เอา
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกบโดนครับอีกบโดน
เราซื้อมาหลายตัวหนึ่ง
จะได้ทดสอบ
ว่าซื้อมาสาม
นะครับวันนี้ร่วมด้วยช่วยกัน
สามคู่นั่นก็เป็นหก
หลายฝูหลายคนครับอยู่ที่โกดังอุบลสายซาวเรา
โอ้ 12
นำทีมโดยเฮียอ้วน F3
เออไม่ต้องอีก ไม่ต้องอีก
อาจารย์ดนตรีอาจารย์ขนอครับ
สาม
ร่วมด้วยช่วยกันเมื่อนี้ คนละไม้คนละมือ นะครับอยู่โกดังก็ต้องช่วยกัน นะครับ ช่วงนี้ฝนตก
ครับไป
ฝนบ่ได้ตกมาหลายมื้อแล้วครับนี่ครับเป็น
ครับไป
อันนั้นบ่แม่นฝนตกแล้วครับมองน้ำ ล้างรถครับไหลมานะครับมันก็เลยเป็น ช่วงนี้ฝนเริ่มห่างนะครับมา 2-3 มื้อนะครับ
ครับ
นี่เบิ่งบรรยากาศอยู่บน
เอาตัวไหนก็ได้หน่วยสองก็ได้
สายัณต์ซาวด์เฮานะครับ ช่วงนี้ เพิ่นมามื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นเริ่มมีการมีงานครับมื้อ
นั่นรูปหลานหน่วยสองหน่วยสี่ครับไม่
นะครับวันที่2ก็เดินทางมื้อเช้าครับไปที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ มื้ออื่นพบพ้อกับ
รถที่ไม่ได้ครับ
โอ้วันที่ 19ครับพบพ้อกับ แสงทองฟินแลนด์ปะทะ เสียงวิหกนกพงศกรครับวันที่ 19ที่
หน่วยสี่ครับน่าจะตัด
2 ทุ่มฮอดตี 4ได้ว่าซั่นนะครับไลฟ์กลุ่มปิดนาฬิตาได้ครั้งที่127ครับผม มื้อไปสอบใหญ่ครับมื้อเดินทางไป
ครับ
เปิดเครื่องให้เขาสอบใหญ่ครับมื้อ จังพอกันนะครับเด้อสำหรับ FC แสงทองฟินแลนด์ มื้อนี้ พระ FC
ครับผม
อุบลสายัณต์ซาวเบิงนะครับตัด รถแห่ออกใหม่นะครับตัดออกมานี่ครับก็จะเฮ็ด วิธี สไลด์ออกมา
โอ้ที่ปอยะ
เวลาเขาจอดเลนครับเวลาว่าจอดเลนก็เลนในหันกับ
ซื้อปอที่ ผมใส่ที่ปอ
ก็อยู่ในหันครับ
ที่ผมเรื่องหลายโพด
พ่ออยากจอดเลนก็เลือดออกมาครับเปิดไฮโดรลิกครับไม่ใช่ไฮโดรลิกแล้วครับไฮโดรลิกออกมา
ไม่เครื่องเสียงมันไม่ได้ว่า
เป็นเวที
เครื่องเสียงไม่ที่ให้นี่จะสุด
ให้ นักร้องแดนเซอร์ นะครับเต้นในหมองนี้
เอาไปบริหารอยู่บนเหตุที่ผมนี่หากินทั้งเหตุนี่ วัดสองหนึ่งเลย สองเส้นอยู่แล้วขึ้นไว้หลายเนี่ย
นี่นะครับทีมงานเรารวมด้วยช่วยกันครับ
ผมว่าขีดได้
เห็นมาเป็นเกือบอาทิตย์แล้วนะครับในประมาณนี้ละ
ครับครับไอ้ ครับครับไอ้ครับ สวัสดีครับ ไปหลัง ไอ้ท้วนจ้างรถแห่ เจ้ามันคนเศร้า ตัวนี้ก็ว่าเป่าออก
รถแห่ติดแอร์บนทุกคันนะครับเด้อมีแอร์
เอาไม่อยากเป่าออกก็เรื่องมากอยู่ที่
บ่มีแอร์แต่รถคันหน่อยนะครับเนี่ยคันหน่อยนี่ติดแอร์ติดแต่พัดลมครับ รถคันใหญ่ติดแอร์เบิดทุกคันครับ
เป่า
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ รถแห่บนสายัณต์ซาวด์1997ครับ
ปักเตอยู่ช่วยเราก็
รถคันใหญ่เขาสิมี
เอาออกแล้ว
อยู่ 3คันครับติดแอร์เบิดทุกคันครับคันที่4พุ่น
โอ้
อยู่
วาย
เอซาวอยู่ชัยภูมิครับกำลังทำใหม่รถ12 ล้อ
ขอบคุณทุกท่านเจ้าภาพครับ ขอบคุณไปถึงสาวติ๋มเลยครับและครับสาวต่อยสาวอ่อนจันแรงสาวนิสานวลสาวแกมนะครับเด้อที่ประจานรถแห่ไว้ครับผมครับสาวแตกน้ำนะครับเด้อทั้งผุนนะครับขอนแก่นเพิ่นก็โทรมาติดต่อทั้งอุดรขอนค่ายก็ได้ติดต่ออยู่ครับครับตอนนี้ก็โทรกันเข้ามาครับ กับไฟสุดท้ายครับอันนี้ก็สาวอย่างนี้โอ้เงินติดล้อ โทรมาทวงหนีโอ้ยแหลกหนัก
จะมาคนมาจากรถแห่โมเมนต์ตัวนี้ อ๋อนี่ครับ
ครับโทรมาได้นะครับที่ 2775 0872513639โทรมาเด้อพี่น้องเด้อผมรับสายเองตลอดครับสิบรับแต่เจ้าหนี้ครับโอ้เจ้านี่พอทีไม่ต้องมาแย่ มันโมใจภาวะ ฮ่าฮ่า ก็หาห้ามล่ะ ตอนนี้อาจารย์อวดกำลังจออยู่ครับตอนนี้ครับ เอาเฮ็ดล่อห้องเพ่งกันแม่ทางมาสิเนี่ยจอจอจอโดนไงแล้ววะ ไปไปยังไง
โอ้ยไม่เป็น
เนี่ยเราพยมีนกกี
ผมไปซอยงานศพก็เจ้าเลย จะร่างการนี้ครับครับเพิ่งจะรูปการออกแบบมากเลยถือว่า อีหลี ถือว่าอีหลี
คือ
คือยังครับ
เก่า
เก่า
เป็นไฟไปครับ
เอาสุดท้ายเลยเอามามอหล่น
นะครับ ตอนนี้ก็อาจสิว่ายังไม่ทันสวยงามครับเพราะสำเร็จออกมาผลละสวยงามแน่นอน
บอกเลยว่า บอกงามกะเรือลาด ก็เรือลาดนี่ก็เป็นศิลปะ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งครับคนก็มักใช่ได้ล่ะ ที่สร้างศิลปะให้วัด ว่าลีลาในการจองเรา
โอ้เจาะพนึงเจาะพนึงหยอดน้ำโอ้แน่นอนแหละมาตรฐานเลย
ก็น้องๆหนูๆนะครับ ที่การดูชมคลิปของผมนะครับ ก็ใช้จักรยานในการชมด้วยนะครับ ผมนั่งวาย
ครับตอนนี้ช่างอ้วนทำการเจาะ โอ้ เจาะเหล็กก็ธรรมดาครับ ลงครับ วันนี้พ่อครัวโอ้
อาส่ง
อาส่ง
เขาชื่อเขามาจากเมืองจีนครับ เขาชื่อส่งเขาเป็นคนแซ่ติงครับผม พูดง่ายๆก็อาส่งติง <laughs> อ้าว
อันนี้ อาจารย์ อานานกับอาส่งกำลัง เฮ็ดกับแก้มอยู่ในครัวเพิ่นกำลังทำกับแก้มต้มกบ ต้มกบบ่ ต้มกบโอ้ให้ทีมงานกินเป็นตอนแรกทีมงานเฮ็ดงานเมื่อยๆแล้วก็ไปกินต้มกบ
แซ่บบ่ล่ะ
อยู่ ที่นี่มี
เนี่ย
พ่อครัวก็มี
โอ้ยจะไม่แซ่บกูบ่แซ่บกูกินกู
นี่ครับ บรรยากาศที่โกดังอุบลไซซ่าห้องครับ นะครับเงียบเหงา เพราะบ่มีงานก็มีแต่งานซ่อมแซมรถ ให้รถแห่นี่นะครับพอได้ใช้แก่เหงาครับพอให้ ที่ก็ให้ทีมงานเฮาพอได้มีการมีงานนะครับเนาะต่างหาต่างจ้างกัน นะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับ คลิปนี้ไว้สั้นเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ